สวัสดีสมาชิกครับ มีกระบะใช้งานสวยๆ มาฝาก 1 คันนะครับ กับ Toyota Vigo นะครับ คันนี้เป็นเครื่องดีเซล Turbo นะครับ Turbo จากโรงงานครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอน จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ใครกำลังหากระบะใช้งานนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo เป็นกระบะแคปตัวเตี้ยปี 2006 รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย 159,000 บาทนะครับ ภายในเป็นเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาเครื่อง 2005 นะครับ นี่ครับเบาะงามๆเลยนะครับ เป็นกระบะแคปยังไม่เปิดข้างนะครับ ยังไม่ smart cab นะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ สนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ อยู่ใกล้มีนบุรีกรุงเทพนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลย สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางอยู่ต่างจังหวัดนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ รับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับ รถคันนี้สวยๆนะครับ Toyota Vigo กระบะแคปตัวเตี้ย รถโดยรวมได้สวยสีสันเงางามเงาฉ่ำ มีแม็กไลเนอร์กระบะมาให้เรียบร้อยนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ เครื่อง 2005 เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปปี 2006 กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ รถสวยๆครับ สภาพดีๆ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหากระบะใช้งานนะครับ เอาไปค้าขายใช้งานสบายๆเลยครับ สภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ไมล์ประมาณ 296,000 กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี 2006 นะครับ ใช้น้อยครับ สภาพโดยรวมพร้อมใช้มากๆนะครับ ถือเป็นตัวเลือกกับสมาชิกที่กำลังหากระบะราคาแสนกลางๆนะครับ ได้วีโก้ก็ทนทานนะครับ คันนี้เป็นดีเซล Turbo ด้วยครับ ทนทานประหยัดใช้ง่ายดูแลสบายครับ สนใจโทรเจรจาโทรสอบถามมาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถโดยรวมได้สวยได้สภาพกับราคาแบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ลองพิจารณานะครับ บ้านใกล้บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางก็จัดส่งให้ได้เลยครับ นี่ครับ ฝากไว้เลยนะครับ กระบะ Toyota Vigo นะครับ เป็นที่รู้กันทนทานใช้ง่ายดูแลสบายอะไรเยอะครับ และคันนี้เป็นดีเซล Turbo ครับ Turbo จากโรงงานนะครับ รถโดยรวมได้สวยสภาพสมบูรณ์สุดๆเลย ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ เป็นเครื่อง D4D นะครับดีเซล รถโดยรวมได้สวยได้สภาพนะครับ กับราคา 159,000 บาทนะครับ รถเช็คเก็บงานเก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือสมาชิกพิจารณาได้เลยครับ เน้นหาใช้งานนะครับ ใช้สบายดูแลง่ายๆ ก็ Toyota Vigo นี่แหละครับ เป็นรถตลาดรถ สมบูรณ์สุดๆนะครับสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ 159,000 บาท ขับส่งได้ถึงหน้าบ้านเลยครับ รับรองว่าสวยจริงไม่จกตาครับ